ผ่านมาเราก็ได้รับทราบข้อมูลว่าท่านทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและก็เที่ยงธรรมนะคะ ตัดสินการลงโทษนะคะ ไปตามเนื้อผ้า ถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ แล้ววันนี้เราไปไหนกันมาคะท่านใดจะบอกก่อนมีสองที่ ที่แรกก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขเราไปทำไมคะเชิญค่ะ เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่าเราไปแพทยสภาทำไมเชิญค่ะ
วันนี้ ไปทางตอนแรกเนาะที่เราไปนะคะก็คือไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อที่จะ ไปทวงถามนะคะ ความคิดเห็นของ คุณ สมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรี เจ้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งก็เป็นนายกสภา พิเศษแพทยสภาด้วยนะคะเพื่อไปถามว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะในการที่จะ ในการตัดสินแพทย์ ที่ ได้ทำความผิดนั่นนะคะ
ประมาณว่าท่านไป วีโต้ด้วยเหตุอันใดรือนะคะ แล้วก็ที่ทั้งที่ทางแพทยสภาเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ของท่านแล้วนะคะ ก็เรามีสาระในการที่ไปบอกในวันนี้ ก็เห็นว่ามีวิทยากรหลายท่านเลยนะคะ มีมวลชนคนดีหลายท่านค่ะ แล้วก็แต่ละท่านก็ได้ปราศัยนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ มีข้อมูลอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจคะ
ข้อมูลนี้นะคะมีทั้งข้อมูลของนักกฎหมายนะคะ คุณ อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ
วันนี้ที่ได้พูดนะคะ
ใช่ค่ะค่ะนี่ก็เป็น
ค่ะ สาระสำคัญที่ท่านบอก
ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับความเจ็บป่วยเลยนะคะข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานค่ะหลักฐานในการที่ คุณทักษิณ ซึ่งก็ทำคล้ายๆกับหลักฐานเท็จเนาะซึ่งมันเห็นได้ง่ายเลยว่าไอ้หลักฐานที่ ท่านเอามาให้เราดูเนี่ยนะคะก็เป็นคุณชาญชัยนะคะ เอามาให้ดูเนี่ยค่ะ อิสระเสนารักษ์นะคะ เอามาให้ดูนี่เราก็จะเห็นเลยว่าปกติแล้วนะอย่างใบเสร็จอย่างเนี้ยนะคะมันต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ มันก็ ที่เท่าที่เราได้ยินมานะมันเหมือนกับว่าค่าห้องพิเศษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันมากกว่านั้นน่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามถูกคนนะคะ เพราะคุณพยอมเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเป็นกองทัพธรรมนะคะ
เออ <chuckles>
ท่าน
ค่ะ
เป็นพยาบาลค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ ถ้ามีผู้ป่วยมาค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงคะ เรา
เออ
วินิจฉัยเสร็จเราก็ส่งเข้าห้องชั้น 14 เลยหรือเปล่า หรือว่ายังไงคะ มีขั้นตอนยังไงคะประชาชนอยากจะทราบค่ะ
อ๋อ อาค่ะถ้าเกิดว่าคนไข้มาอย่างนี้นะคะเหมือนกับป่วยวิกฤตอย่างนี้นะคะเราก็ต้องผ่านห้องฉุกเฉินก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านห้องฉุกเฉินให้แพทย์ตรวจก่อนนะคะวินิจฉัยก่อนแล้วว่า วิกฤตจริงหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้า วิกฤตจริงก็จะส่งไปที่ห้อง ICU นะแต่นี่เขาไม่ได้ส่ง คือไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จริงเนาะแต่ก็ไม่ได้ admit ที่นั่นนะคะแต่กลับไป admit ที่โรงพยาบาล
ตำรวจ
ตำรวจนะคะซึ่งก็ไกลไปจากนั้นซึ่งภาวะของคนไข้ถ้าคนไข้วิกฤตเนาะเขาก็จะพยายามที่จะ
ค่ะ
ให้คนไข้เนี่ยปลอดภัยที่สุดนะคะก็คือ admit โรงพยาบาลใกล้ๆเนาะ
ต้องใกล้ที่สุดเนาะ
ใช่ใกล้ที่สุด เขาบอกว่าโรงพยาบาล ราชทัณฑ์เครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ไม่คือไม่พอไม่สะดวกไม่ครบไม่อะไรประมาณนั้นนะแต่จริงๆแล้วอ่ะโอ้มัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีมากอยู่นะคะ
ดีมากอยู่นะคะ
เพราะว่า ผู้ป่วยตั้ง500เตียงอย่างนี้นะคะ
อืมเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ค่ะ500เตียงค่ะ
น่าจะมีแพทย์ ใช่ค่ะก็น่าจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะถึงได้ส่งไป โรงพยาบาลตำรวจนะคะแล้วก็ไปแล้วเนี่ย ก็ไปขึ้นไปชั้น14เลยซึ่งก็ไม่ใช่อีกเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไป โรงพยาบาลต่างโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขาก็จะส่งคนไข้ไปห้องฉุกเฉินก่อนเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้ห้องฉุกเฉินเนี่ยดูตรวจดูอาการก่อนนะคะแล้วการที่เราจะอยู่ห้อง ICU นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะห้อง ICU ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยว่างนะคะก็จะต้องเคลียร์เตียงก่อนอะไรเงี้ยแล้ว ICU ก็จะแยกประเภทด้วยนะคะแต่นี่ก็คือส่งตรงไปที่ชั้น14เลยซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยเนาะน่าสงสัยแล้วก็น่าเคลือบแคลงใจนะคะว่าไปได้ยังไงนะคะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลความรู้นะคะ ในฐานะที่คุณพยอมเป็นบุคลากรสาธารณสุขนะคะ
เออ
นี่คือขั้นตอน
ค่ะ
วิธีการนะคะของบุคลากรสาธารณสุข แล้วของคุณน้องค่ะ คุณน้องในฐานะประชาชนคนธรรมดาค่ะ
<chuckles>
เราไม่ได้มีความรู้หรอกว่ามันต้องส่งอะไรก่อน แต่ว่าพอฟังเรื่องราวแล้วเป็นยังไงคะ น่าเชื่อหรือเชื่อเหลือเชื่อ หรือว่าควรเชื่ออย่างยิ่งค่ะ
มัน จากที่ได้ฟังข้อมูลนะคะ จากเวทีประชาชน แล้วก็จากที่เราอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวอะค่ะพี่ป้อม ก็เห็นถึงความมันน่า นี่เราแค่ไม่ได้มีความรู้นะ เราไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์อะไร แต่ว่าเราเห็นพฤติกรรมอะค่ะ มันเหมือนเล่นละคร มันไม่ได้
เหลือเชื่อ <chuckles>
ไม่สมบทบาท คือว่าคุณจะหายฉับพลันอะไรเร็วขนาดนั้น คือแบบว่า เอ็นเปื่อยยุ่ย อาการหนักมากแบบว่าวิกฤต แต่ไม่เข้า ICU ไปอยู่ห้องพิเศษ ห้องพิเศษ อันนี้เราไม่มีความรู้ แต่เรารู้ว่าห้องพิเศษอะเหมาะอยู่สำหรับพักฟื้นเนาะ แบบว่ามันไม่ใช่วิกฤตอะ
คือไม่พ้นภาวะอันตรายแล้ว ให้พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่จะส่งกลับบ้าน
ใช่ ดูอาการ เขาเรียกว่าดูอาการว่าจะมีอะไรไหม แล้วมันเป็นการเหมือนรออะ รอดูอาการ มันไม่ใช่วิกฤต วิกฤตนี่ต้องเข้า ICU อะค่ะพี่ป้อม แล้วพฤติกรรมอะ คุณป่วยหนัก กี่เดือนนะ 6-8 เดือน 180 วันนี่ป่วยหนักมาตลอดเลย พอออกมาสามารถไปตรงนู่นไปตรงนี้ไปงานนู่นงานนี่ได้หมดเลย ปรากฏตัวไปหาทรงหาเสียงไป เขาเรียกอะไรอะ ไป
หลั่นล้าค่ะ <chuckles>
<chuckles> คือแบบว่าไม่รู้ อยากให้เขามาบอกว่าโรคที่เขาเป็นหนักอะ แล้วป่วยดีขนาดนี้มันต้องมาแบ่งปันกันนะคะพี่ป้อม
โอ้ว่ามันมีเคล็ดลับอะไร
ว่า <chuckles>
โอ้โห มันจะหายฉับพลันทันทีนะคะ อะไรนะ ลาวโกหกอะไรประมาณนั้นนะคะ เอ้าเคล็ดลับดีๆทำไมไม่มาบอกประชาชนกันบ้าง โอ้ได้ยาดีอะไรได้หมอดีที่ไหนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ มีสิ่งดีต้องมาแบ่งปันกันค่ะ แต่นี่แบบว่า ทำเหมือนดูถูกประชาชน คือมันเหมือนว่าเหมือนดูถูกว่าเราแบบ เฮ้ยแบบ เราไม่ได้กินหญ้านะ เราไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเหมือนเขามองว่าเราเหมือนว่าเราไม่มีสมองเหรอ เรา มันอะไรเหมาะควรอะไรถูกผิดเนี่ย เราก็พอจะแยกแยะได้นะคะพี่ป้อม
อันนี้ก็เลยเป็นที่มานะคะของการที่มวลชนคนดีมารวมตัวกัน เป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะ ก็คือ ด้วยเหตุและผลแล้วไม่ต้องเรียนไม่ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เป็นประชาชนแล้วก็ไม่ต้องจบด็อกเตอร์นะคะ ประชาชนทั่วไปดูแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้ว นี่จึงเป็นที่มานะคะที่ทางแพทยสภาค่ะ ท่านก็ได้ พิจารณานะคะโอ้ใช้เวลานานทีเดียวนะคะจนได้ข้อสรุปออกมานะคะแล้วก็ลงโทษผู้กระทำความผิดนะคะตามที่ท่านได้ พินิจพิเคราะห์แล้วตามเหมาะตามควรของท่านนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยได้ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือได้ ประมาณว่าไปแจ้งเจ้ากระทรวง <laughs> ว่าให้ทำหน้าที่ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะอย่าไปทำสิ่งที่ถูกใจนะคะถูกใจใครบางคนนะคะแต่ไม่ถูกต้องสำหรับประชาชนค่ะแล้วก็คนที่ท่านน่ะไปทำงานให้นะคะ คนที่อยู่ค้ำฟ้าอยู่คู่ฟ้าคือประชาชนค่ะ นะคะนักการเมืองเขามาแล้วก็ไปนะคะ เขา ดีลกับเราสัมพันธ์กับเราเพราะต้องการประโยชน์จากเราค่ะพอหมดประโยชน์จากเราเขาก็ถีบหัวส่งนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็พวกเราก็ไปให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจคนที่คิดทำไม่ดีคิดทำไม่ถูกค่ะก็จะได้มีสตินะคะไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดแต่ถ้าทำผิดพลาดแล้วแก้ไขมันก็จะได้ไม่ถลำลึกมากไปกว่านั้นนะคะทุกคนมีโอกาสที่จะแก้ตัวนะคะอันนี้รอบแรกก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เราไปกระทรวงสาธารณสุข ต่อไปเราไปที่แพทยสภานะคะก็ขบวนธงทิวของเราเนี่ย เยอะมากนะคะคือนับไม่ถูกว่ามากันกี่คนเยอะมากแล้วก็มาด้วยความพร้อมเพรียงกันมาด้วยความยินดีเต็มใจนะคะก็วันนี้เราไป ที่แพทยสภาเนี่ย ไปทำไมคะเชิญค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะก็ อันนี้ไป ต่อต้านสิ่งชั่วอันนี้ไปส่งเสริมสิ่งดีค่ะ ก็ไปให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ทำดีแล้วเราจะได้ไม่ท้อแท้แล้วก็เราก็ต้องไป ชมในสิ่งที่ควรชมค่ะพี่ป้อมในเมื่อท่านก็ ตัดสินออกมาแล้วแล้วก็มีทางสาธารณสุขเนี่ยมีวีโต้เนาะ ว่าไม่เห็นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อเรามีหน้าที่สองสิ่งค่ะพี่ป้อมไปต่อต้านสิ่งชั่วแล้วก็ส่งเสริมสิ่งดีค่ะไปแพทยสภาเราไปส่งเสริมสิ่งดีคนที่ทำดีแล้วก็ให้ทำดีต่อค่ะเราก็ต้องไป สนับสนุนเพราะว่าการที่จะ คนดีจะทำความดีเนี่ยไม่ง่ายนะพี่ป้อม มันจะท้อแท้ถ้าไม่มีกำลังใจหรือไม่มี คนเห็นสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์แล้วยิ่งเรื่องของจริยธรรมเรื่องของการเซฟกระบวนการยุติธรรมการทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกตรงไม่ได้ทำตามใจอย่างที่พี่ป้อมว่าค่ะถูกต้องตามใจเนี่ยมันคือผิดศีลมันคือกิเลสส่วนถูกต้องตามธรรมตามควรไม่ควรหรือว่าผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้นเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะไป สนับสนุนค่ะพี่ป้อม เพราะฉะนั้นเราไปวันนี้เราไปให้กำลังใจท่านให้ทำดีต่อไปค่ะ
ค่ะเหมือนกับที่อาจารย์หมอเขียวได้สอนพวกเรานะคะว่าท่านอ่านจากพระไตรปิฎกค่ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ติ นะคะในสิ่งที่ควรตินะคะชมในสิ่งที่ควรชมไปกระทรวงสาธารณสุขเราใช้ข้อที่1นะคะไปติส่วนที่ ควรตินะคะ
ใช่
แล้วก็ข้อที่2เราไปที่แพทยสภาไปชมในสิ่งที่ควรชมนะคะทำดีเราก็ต้องส่งเสริมนะคะทำชั่วเราก็ต้องไปตำหนิค่ะค่ะพี่เป็ดเราไปแพทยสภาในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ รู้สึก มันมีความหมายอย่างไรคะกับการที่ เราคาดหวังว่าแพทยสภาเนี่ยเป็นที่สถิตนะคะสถิต <laughs> ของความยุติธรรมค่ะของความขาวสะอาดบริสุทธิ์นะคะดั่งชุดที่ท่านสวมใส่นะคะชุดแพทย์พยาบาลเป็นชุดสีขาวสีแห่งความบริสุทธิ์ค่ะ ที่เราไปให้กำลังใจในวันนี้พี่เป็ดคิดว่า เป็นอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วนะคะการตัดสินใจของแพทยสภานะคะในการที่ ลงความเห็นนะว่าแพทย์ทั้ง3ท่านเนี่ยนะคะ ทำผิดนะคะก็คือท่านแรกนี่ก็ใช้วิธีการตักเตือนเนาะ ในฐานะที่ ทำการรักษาโรคต่ำกว่ามาตรฐานนะคะส่วนอีก2ท่านนี่ก็ ระงับ ใบประกอบโรคศิลป์นะคะซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะ3เดือนหรือว่า6เดือนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนว่ามันก็ไม่ คือจริงๆมันทำผิดนี่นะถ้าเราดูแล้วนะไปร่วมกับขบวนการของ ความชั่วคือความโกหกหลอกลวงน่ะซึ่งอันนี้มันเป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเลยนะการตัดสิน ของแพทยสภาเนี่ยท่านมีความเมตตาเนาะก็เปิดทางให้อ่ะเพื่อที่จะ ได้ สำนึกกันนะคะ สำนึกดีสำนึกดีสำนึกดีนะคะแต่ว่าเห็นถ้า <laughs> จะไม่รู้สึกตัวสักเท่าไหร่นะคะถึง
คือแล้วคิดว่าเนี่ยลงโทษอ่ะสำหรับประชาชนเนาะ รู้สึกมันน้อยไปนะเนี่ย
น้อยน้อยไปค่ะ
ทั้งน้อยคนนะคะแล้วก็ ฐานความผิดน้อยจังเลยแปลว่าแพทยสภานี่ก็ใจดีใจดีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ยอมอีกนะคะยังไม่ยอมยังมาวีโต้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังมาวีโต้อีกซึ่งก็เห็นถึง ความ ไม่ยอมรับความจริงนะ ไม่รับผิดชอบนะคะในสิ่งที่กระทำลงไปแล้วเป็นการที่ไปส่งเสริมคนชั่วด้วยนะคะ
เรียกว่ากล้าทำแต่ไม่กล้ายอมรับนะคะ
อาค่ะแล้วก็การกระทำอย่างนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่เนาะเพราะว่าเป็นเรื่องของนักโทษทีเดียวนะคะนักโทษแล้วก็นักโทษการเมืองด้วยซึ่ง
คือไม่ใช่นักโทษธรรมดาแต่เป็นนักโทษที่
ใช่ เออ
ทำโทษ ทุกข์ ชั่วร้ายต่อประชาชนทั้งประเทศเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ทำ คนที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องถ้าท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยจะเป็นกุศลมหาศาลเลยระดับประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาแต่ว่าถ้าท่านเอ็นเอียงนะคะ
อืม
หรือใครที่ร่วมสมคบกันแล้วก็ไม่กลับตัวกลับใจมันจะเป็นบาปเป็นกรรมค่ะนี่ก็เป็นระดับอกุศลนะคะมหาอกุศลนะคะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้เราเห็นถึงความไม่ถูกต้องชอบธรรมนะแล้วก็เป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยนะคะในการที่แพทย์ไปกระทำอย่างนี้นะคะการที่แพทยสภาออกมาเนี่ยนะคะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญนะคะที่จะ ไม่ยอมรับในสิ่งที่ นักการเมืองนะคะแบบกดดันเนาะกดดันในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ชอบธรรมนะมันผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมนะคะแล้วก็มันเป็นการหยามแล้วก็หมิ่น ความเป็นแพทย์ด้วยนะคะเนี่ยมันทำให้ เป็นการทำลายนะคะเกียรติยศศักดิ์ศรีของแพทย์ด้วยนะคะ
เมื่อกี้พอได้ยินแล้วนึกออกแล้วนะคะวันนี้พวกเราได้ไลฟ์สดบนรถตู้ระหว่างทางที่ไปนะคะ
ค่ะ
ก็ข้อความนี้น่าจะส่งถึงประชาชนด้วยค่ะว่าแม้ว่าเราเป็นข้าราชการนะคะเรามีหน้าที่ที่จะต้องฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะคะแต่ถ้าคำสั่งของผู้บังคับบัญชาไม่ได้เป็นไปเพื่อปกป้องประเทศชาติเพื่อผลประโยชน์ของชาตินะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะคะอย่างเช่นค่ะ
ค่ะ
กองทัพแม่ทัพภาค 2นะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจ้ากระทรวงบอกอะไรคะถอย200 เมตรค่ะ แม่ทัพบอกว่าไงคะ ไม่ถอยที่นี่เป็น ถิ่นแดนไทยนะคะท่านยืนยันใช่ไหมคะถ้าเราฟังแต่ผู้บังคับบัญชา อะไรเขาลบมาเนี่ยเขาเข้ามาในบ้านเราแล้วเนี่ยบุกมา200 เมตร บอกให้ไปถอย <laughs> ต่างคนต่างถอยตามหลักนี่ใครบุกบ้านเราเราต้องทำยังไงคะ
ไล่ออกไปค่ะ
ต้องไล่ออกไปนะคะหรือว่า ต้องตะเพิดออกไปทำทุกวิธีให้เขาออกไปก่อนจากพื้นดินของเราแล้วค่อยมาคุยกันเอาเมื่อกี้คุณทำอะไรค่อยมาว่าความกันค่ะไม่ใช่ คนมาบุกรุกบ้านแล้วบอกมาเจรจากันมาเจรจาอะไรมันบ้านเรานะคะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยท่านแม่ทัพท่านมีความรู้ชัดตระหนักนะคะถึงข้อมูลตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านบอกไม่ถอยนะคะแล้วก็ น่าปลื้มใจมากเลยค่ะนอกจากท่านแม่ทัพภาค 2แล้วทัพบกทัพอากาศทัพเรือก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอันนี้เล่าเพื่อที่จะได้เป็น เทียบเคียงค่ะกับแพทยสภาเช่นเดียวกันค่ะ ว่า คำสั่งที่ไม่ถูกต้องเรามีสิทธิ์ปฏิเสธนะคะแล้วก็ถ้าเราไปทำตามคำสั่งที่ไม่ถูกต้องเวลาถูกดำเนินคดีเราจะถูกเข้าปิ้งไปหมดเลยนะคะคุณจะอ้างว่าคุณฟังตามผู้บังคับบัญชาไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติตอนนั้นไม่มีใครปกป้องคุณนะคะแล้วก็ถ้าคุณคิดที่จะทำสิ่งผิดอาจจะด้วยความเต็มใจมันมีสินอามิสสินจ้างอะไรก็ตามนะคะหรือด้วยความจำใจเช่นเขาขู่อย่างโน้นอย่างนี้ไม่งั้นเนี่ยเขาจะไล่เราออกเนี่ยไล่เราออกเราก็แค่ตกงานไม่มีงานทำนะคะในช่วงขณะเดียวแต่ถ้าคุณยอมไปทำสมรู้ร่วมคิดเนี่ย
เรียกว่า สมรู้ร่วมคิดนะคะ
ติดคุกมันน่ากลัวกว่าตกงานนะคะ